ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะอันนี้ก็เป็นวิดีโอที่มาบันทึกนะคะ บันทึกอะไรนั้นน่าจะเป็นคำถามกันใช่ไหม วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง เล่าให้กับทุกคนฟัง มันก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆสำหรับตัวอุ้ยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อุ้ยกำลังท้องค่ะ คือว่าอุ้ยกำลังจะมีลูก เดี๋ยวต้องเท้าความก่อนว่าบังเอิญจะได้เป็นแม่ คือต้องพูดก่อนว่าตัวอุ้ยแล้วชอบน้องหมามากกว่าน้องแมวอะไรอย่างนี้ แต่ด้วยว่าอาจจะเล่า วันนั้นอุ้ยนอนเล่นโทรศัพท์เลื่อนดู Facebook อะไรต่างๆนานาของอุ้ยอะไรเงี้ย ก็ไปเจอน้องแมว เฮ้ยน่ารักดี มันทำไมน่ารักอย่างนี้ มันคือพันธุ์อะไร คือซึ่งอุ้ยต้องบอกก่อนอุ้ยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้องแมวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่พูดได้เลยว่าไม่รู้นิสัยน้องแมว ก็เลยเป็นคนที่กลัวแมว เวลาที่จะเข้าไปจับหรือไปลูบหัวไปเล่นเนี่ย เพราะว่าเคยแบบโดนน้องแมวตะปบมาอะไรเงี้ย กลัวที่จะเข้าไปเล่นกับน้อง เพราะกลัวน้องตะปบอะไรอย่างเงี้ย เพราะเคยโดนมาแล้วใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นก็ไปเจอแมวตัวนี้ ก็คืออุ้ยชอบน้องตัวนี้ก่อนตอนแรกเนี่ยค่ะ ก็ไปทักเขาว่าสวัสดีค่ะ ชื่อเพจ Soulmate Cattery นะคะ เพจอันนี้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ น้องมาจากฟาร์มตรงนี้นะคะ เพจนี้นะคะ นี่น้องตัวนี้เลย น่ารักมาก เห็นแล้วแบบเอ้ยทำไมน่ารักจังเลยชอบนะคะ น้องเป็นพันธุ์เอ้ยต้องบอกพันธุ์ก่อน น้องเป็นพันธุ์บริติชอุ้ยชอบพันธุ์บริติชมาก ถ้าเป็นแมวนะคะ ก็เพราะว่าน้องนิสัยเหมือนน้องหมาเลย อุ้ยชอบ ก็ถามเขาไปว่าน้องมีผู้ปกครองหรือยังคะ เขาก็บอกว่าได้บ้านแล้วค่ะ ก็เศร้า เศร้ามาก เขาก็เลยส่งมา ส่งมามีกี่ตัวหนึ่งค่ะ 5 ตัว ก็มีตัวแรกนี่นะคะ ตัวแรกเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้เราเลือกว่าเหลือแค่นี้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเนี่ยเนาะ เนี่ยวิเลื่อนให้ดูเนี่ยเนาะ ก็ดูน่ารักทุกตัวเลยนะ อะไรเงี้ย ก็ยังไม่อะไรก็เลยแง่ ก็บอกว่าอยากได้น้องที่แบบที่ส่งให้เลยค่ะ ถ้ามีหลานๆรอบใหม่รบกวนแจ้งหน่อยนะคะ ก็ยังไม่แบบจะเลือก 5 ตัวที่เขาส่งมาให้ที่เหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่มีปิ๊ง เพราะว่าใจเรายังชอบน้องตัวแรกอยู่อะไรอย่างเงี้ยที่เราส่งไปนางก็บอกว่าได้เลยค่ะ ทางเพจเขาก็บอกมาแบบนี้แล้วก็ไปถามอีกว่าน้องคือ British ใช่ไหมคะเนี่ยเราก็ถามว่าคือพันธุ์ British ใช่ไหม รบกวนขอดูน้องเป็นวิดีโอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปถามตัวเนี้ย ตัวที่1ใน5นะคะ ก็คือตัวเนี้ยที่อุ้ยเปิดให้ดูก็คือเจคอบ คือตัวเนี้ยนะคะ ทางเพจเขาตั้งชื่อเจคอบอะเนาะ baby มาก ตัวนี้ baby มาก หน้าตาแบบเหมือนแมวลิงนะคะ เหมือนอุ้ยหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเหมือนนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่งวิดีโอมาให้ดู ขออนุญาตไม่เปิดให้ดูละกันนะคะ ก็ให้ดูเป็นวิดีโออย่างนี้ละกันว่าเขาส่งมาให้เราดู ทางเขาก็ตอบมาว่าน้องเป็นบริติชค่ะ ขนสั้นหรือขนยาวคะ ซึ่งเราก็ชอบแบบขนสั้น ขนยาวไม่ดีกว่า เพราะเราไม่ได้แบบ ขนาดต้องดูแลแบบใกล้ชิดแบบทุกๆวินาทีขนาดนั้นเราก็ต้องมีงานทำใช่ไหมก็เลยขอขนสั้นดีกว่าเขาบอกเอาขนสั้นค่ะโอเคอันนี้คือถ้าเราอยากได้น้องต้องยังไงบ้างคะนี่ก็คืออีกวันหนึ่งแล้วนะก็จะขอเล่าก่อนก็คือวันที่23มีนานะคะก็คือแบบไปขอวิดีโอเขาไว้ เพราะว่าไปถามเจคอบไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะคืออีกวันหนึ่งแต่ที่ถามว่าอันนี้คือถ้าเราอยากได้น้องต้องทำยังไงบ้างเนี่ยก็คืออีกวันหนึ่งลองถามว่าเจคอบเนี่ยค่าสินสอดเท่าไหร่ก็ไปถามเขาเนาะขออนุญาตไม่ให้ดูข้อมูลตรงนี้ละกันนะคะเขาก็จะบอกว่านั่นนี่มานั่นนี่มารายละเอียดมาเสร็จก็ยังไม่ได้ตัดสินใจห่างหายประมาณ4วันทุกคนคือก็ไม่ได้คิดติดใจว่ากูจะเอาหรือกูต้องได้หรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดติดใจอะไรเลยก็เลื่อน Facebook เหมือนเดิมในขณะที่เราว่างๆก็จะมีจังหวะว่างก็เลื่อน Facebook เหมือนเดิมเฮ้ยไปเจอเนี่ยตัวที่เราไปถามเนี่ยแหละ <coughs> แต่ตอนนั้นอุ้ยยังไม่รู้ว่ามันคือตัวเดียวกันไปเจอเจคอบเนี่ยแหละค่ะขึ้นมาแบบหน้าโพสต์เลยแบบเห็นรูปเขาคือยังไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันนะคะเขาก็จะขึ้นประมาณนี้น้องเจคอบหนุ่มน้อยสีทองตาเขียวว้ายน่ารักมากก็เลยแบบอุ๊ยขอกดเข้าไปดูหน่อยเถอะก็กดเข้าไปดูรูปปรากฏว่าตกค่ะทุกคนเพราะดวงตาของน้องเจคอบมันมีอะไรที่แบบดึงดูดเรามากอ่ะก็กดเข้าไปเสร็จปุ๊บนี่น้องปะคะนี่ก็ถามกลับไปว่า อันนี้น้องหรือเปล่าทักเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะใช่ค่ะเริ่มโตขึ้นมาหน่อยเลยถ่ายรูปใหม่ค่ะ เอ้าตอนนั้นเจคอบยัง baby อยู่เลยซึ่งย้อนกลับไปนะทุกคนมันเป็นรูปนี้นี่คือเจคอบตัวเล็กๆขาป้อมๆสั้นๆดูแบบว่าเป็นแมวลิงแบบ ลิงมากหน้ายังไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเจอรูปที่ล่าสุดที่เขาเพิ่งโพสต์ไปเนี่ย น้องมีความหน้ากลมขึ้นมาแล้วก็หน้าชัดขึ้นจมูกชัดปากชัดทุกอย่างชัดเนาะเพราะว่าตอนนั้นมัน baby เกินไปอะไรเงี้ยเสร็จเราก็ไปถามเขาเขาบอกว่าใช่นี่ก็เลยว่าพี่ถ่ายคลิปน้องตอนนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะตอนเล่นอะไรแบบนี้ค่ะไปบอกเขาว่าถ่ายให้ดูหน่อยนี่ขออนุญาตไม่เปิดคลิปให้ดูเนาะให้ทุกคนได้ลุ้นกันว่าได้ลุ้นกันต่อไปนะคะ นี่เขาก็ส่งมาให้ดูว่าเพิ่งถ่ายเมื่อวานค่ะอะไรเงี้ยอุ้ยก็เลยถามว่าน้องขี้อ้อนไหมทำไมอุ้ยถึงต้องถามว่าน้องขี้อ้อนไหมเพราะอุ้ยอ่ะเป็น FC ต้องบอกกันนะคะเป็น FC น้องโคขุนค่ะโคขุนของซุงอะนะคะหลังจากดูโคขุนเสร็จปุ๊บก็เลยชอบแมวเหมือนโคขุนมากนิสัยประมาณนั้นนะคะก็ชอบขี้อ้อนชอบแบบเรียบร้อยเหมือนน้องหมาอะไรเงี้ยเราชอบมากอุ้ยก็เลยแบบโอ๊ยอุ้ยก็โอ๊ยไปคือแบบอุ้ยชอบมากหน้าน้องหน้าอ้ออยมาก <laughs> อ้ออยคือแบบน่าเอ็นดูมากเลยอะตะมุตะมิมากเขาก็เลยบอกว่านิสัยน้องฝึกได้นะถ้าชอบอ้อนๆก็ต้องกอดน้องอุ้มน้องแบบคอเคลียร์กับน้องบ่อยๆซึ่งเราก็แบบจริงเหรอคะคือแบบหนูไม่เคยเลี้ยงนี่ก็เลยตอบเขาไปว่า หนูไม่เคยเลี้ยงแมวเลย นี่ก็บอกอุ้ยก็บอกกับทุกคนนะคะว่าอุ้ยไม่เคยเลี้ยงแมวเลย อุ้ยก็เล่นกับน้องหมาคุกคีกับหมาเยอะอะไรเงี้ย อย่างที่บ้านก็มีตัวหนึ่งก็คือฟี่ใช่ไหมคะ ตอนนี้น้องเล่นของเล่นแบบตะมุตะมิตามวัยค่ะ เขาก็เหมือนบิ้วเราแบบ <laughs> ให้เราคิดภาพตามแบบมโนตามว่าอุ้ยน้องเล่นของตะมุตะมิยังไงอะกูไม่เคยเล่นกับแมวอะไรเงี้ย นี่เราก็พิมพ์ว่ากำลังจะคิดเป็นคุณแม่มือใหม่ค่ะ ป้ายแดงเลย โอ้โห นี่อะไรมึง การตัดสินใจที่แบบว่าสั้นๆมากอะทุกคนแบบสั้นแบบสักประมาณ3วิละมั้ง ที่แบบว่าพิมพ์ไปเนี่ยให้เขาตอบกลับมาแล้วก็ตอบกลับไปแบบไวมากนะคะ ไม่มีการแบบชะงักแบบหลายนาทีก็เลยว่ากำลังจะเป็นคุณแม่จะคิดเป็นคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงเลยอะไรเงี้ย เสร็จเขาก็ตอบกลับมาว่าน้องแมวเลี้ยงง่ายนะคะ เอาบิวอีก เอาบิวมาอีกเปอร์เซ็นต์ในการแบบ อยู่ในหัวแล้ว 50% แล้วกูอะไรเงี้ยกูจะเตรียมตัวเป็นแม่เสร็จปุ๊บปกติกลัวแมวอูก็บอกเขาไปว่าปกติอุ้ยกลัวแมวแต่ตอนนี้รู้สึกเห็นแล้วแบบเอ็นดูน่ารักไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็ไปบอกเขาสินสอดน้องเท่าไหร่คะก็ถามไปนี่ขออนุญาตไม่เปิดเผยนะคะสินสอดเขาก็แจ้งมานั่นนู่นนี่เนาะคือน้องเป็นแมวพันธุ์ British Shorthair นะคะน้องได้ประมาณเดือนครึ่งเดือนนิดๆก็ยังถือว่าเป็น baby อยู่ใช่ไหมยังเป็น baby อยู่ก็เลยแบบยังไม่ได้น้องแต่ก็มีการ วางมัดจำสินสอดไปแล้วครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกครึ่งหนึ่งก็รอครบ3เดือนแล้วก็ได้เจอน้องไปรับน้องน้องนะต้องบอกก่อนว่าน้องอ่ะอยู่แดนไกลนะคะ <laughs> อุ้ยอยู่เชียงใหม่น้องอยู่กรุงเทพ <laughs> ก็ต้องรอน้องนะคะให้ครบ3เดือนกำหนดครบก็ประมาณวันที่10เดือนพฤษภามันเป็นอะไรที่การตัดสินใจที่แบบไม่ถึง5นาทีเลยแต่อุ้ยก็พร้อมนะคะอุ้ยก็บอกก่อนอุ้ยก็พร้อมมากอุ้ยพร้อมมากกับการที่จะมีลูกจะรับผิดชอบ1ชีวิตด้วยตัวของอุ้ยเองอะไรอย่างเงี้ยพร้อมแล้วพร้อมไม่พร้อมนะคะก็วันนี้จะมาถือโอกาส unbox เลยละกันวันนี้ที่อุ้ยอัดวิดีโอเนี่ยเป็นวันที่4นะคะอันนี้4เมษาที่อัดคลิปนี้นะคะแล้วก็นับถอยหลังไปทุกคนไปเจอน้องนับถอยหลังไปทุกคนอาจจะดูว่าอุ้ยอะเห่อมากอ่ะก็เห่อนั่นแหละอันนี้ก็พูดเลยว่าเห่อมากก็คืออุ้ยซื้อของน้องแมวมารอเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าอุ้ยอะซื้ออะไรบ้างนะคะเห่อขนาดไหนก็ติดตามด้วยละกันนะคะอุ้ยฝากด้วยอยากจะให้พี่ๆน้องๆหนูๆคนไหนที่เข้ามาดูเนี่ยช่วยตั้งชื่อหน่อยอย่างนี้ช่วยตั้งชื่อหน่อยว่าน้องควรชื่ออะไรดีอุ้ยต้องบอกก่อนนะคะน้องอุ้ยอะได้ลูกเป็นลูกชายนะคะอุ้ยเลือกลูกชายนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอุ้ยซื้ออะไรให้กับน้องบ้าง แดมนี่ไงทุกคนอันนี้ก็เป็นของทั้งหมดที่อุ้ยแบบสั่งมาแต่ยังไม่ได้แกะเลยนะคะโอเคชิ้นแรกเลยนะคะอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้น่าจะเป็นที่ปัด ขนน้องแมวนะคะ
แปรง
แปรงเหรอ ขออภัยนะถ้าอุ้ยพูดอะไรผิดอุ้ยก็จะเป็นตัวตัวเองอย่างเงี้ยแหละนี่ทุกคนพอขนติดก็จะกดตรงนี้นี้น้ำพุแมวก็คือซื้ออะไรก็ซื้อดีๆไปเลยจะได้แบบจบทีเดียวจะไม่ต้องเสียเงินหลายรอบเสียเงินหลายรอบมันไม่ดีหรอกทุกคน <laughs> เอาให้มันครั้งเดียวแต่มันก็มีค่าเท่ากันปะในการที่แบบเสียเงินแบบว่าเสียเงินหลายรอบเสียเงินรอบเดียว
เคยได้ยินว่าทาสแมวไหม
ไม่ฉันจะไม่เป็นทาสแมวคนดูนะ
แค่ ไม่ค่อยเป็นนะเนี่ยดูไม่ค่อยเป็น
นี่ นะคะสีขาวก็จะมีความคุมโทนนะคะลูกไม่ใช่แต่น้อยๆเลยนะลูกรู้ไหมเนี่ยว่าแม่รอแล้วรออีกนะลูกไม่ฉันจะไม่เป็นทาสแมวอีกตั้งหลายวันนะทุกคนนี่ที่ฝนเล็บรับเล็บของน้องจ้าต้องมีอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดไม่มีอะโซฟาที่บ้านเตียงนอนผ้าม่านก็อาจจะเป็นรอยได้
แบบเป็น
คือ
ถึงมีก็อาจจะเป็นรอยได้
อุ้ยอะ โอ้ยอันนี้เครื่องให้อาหารอัตโนมัติเนี่ยอุ้ยบอกก่อนนะคะว่าเครื่องให้อาหารอัตโนมัติก็จะมีกล้องติดด้วยนะคะใครที่เป็นทาสแมวก็น่าจะรู้กันว่าจะประมาณไหนที่ให้มีกล้องเนี่ยเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าน้องกินข้าวกี่มื้อน้องกินข้าวไหวหรือเปล่าไม่ฉันจะไม่เป็นทาสแมว นี่ก็จะประมาณนี้นะคะนี่บุฟเฟ่เลยลูกบุฟเฟ่แม่เลี้ยงบุฟเฟ่เลยลูกห้องน้ำแมวอ่ะอันนี้ยังไม่ได้ประกอบนะคะก็ขออนุญาตไม่เอาออกมาสีข้างในก็
ห้องน้ำแมว เอาออกให้ดูก็ได้สีเทาขาว
สีข้างในเป็นสีขาวเทาอย่างนี้นะคะนี่นะคะ1 2 3 4 5
แล้วก็เหลือสายจูงปลอกคอยังไม่มา
สายจูงปลอกคอยังไม่มานะคะเดี๋ยวเอาไว้ก็จะค่อยๆทยอยมาบันทึกให้กับทุกๆคนได้ดูกันดีกว่านะคะนี่ก็จะเป็นเทปแรกวิดีโอแรกที่เรามาบันทึกมาพูดให้ทุกคนฟังนะคะก็ฝากกดติดตามด้วยทุกคนติดตามน้องติดตามลูกอุ้ยด้วยนะคะก็ถ้าน้องมาก็จะมีให้ติดตามทุกๆช่องทางละกัน EP หน้านะคะจนอยู่กับน้องให้ทุกคนดูพัฒนาการของน้อง
ก็จะสร้าง IG TikTok
ใช่ก็จะมี IG อาจจะมี IG ด้วยมี TikTok ด้วยให้ทุกคนที่ติดตามพัฒนาการของน้อง ได้ติดตามกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆน้องๆคนไหนที่ชอบนะคะอุ้ยฝากด้วยละกันนะคะว่าเรื่องราวความน่ารักของลูกชายของอุ้ยจะเป็นยังไงอุ้ยก็จะมาลุ้นอีกทีนะคะน้องจะมีนิสัยยังไงเข้ากับเราได้หรือเปล่าเราจะ สอนน้องยังไงเราจะเลี้ยงน้องได้ไหมไม่ฉันจะไม่เป็นทาสแมวให้ทุกคนติดตาม EP หน้าละกันนะคะว่า จะเป็น EP อะไรสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงแค่นี้ละกันอย่าลืมนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อุ้ยด้วยละกันนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้ยกับลูกชายค่ะอุ้ยมีลูกแล้วนะคะทุกคนมีลูกแล้วตื่นเต้นมากโปรดติดตามชมตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายเจอกัน EP หน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ทดลองกินนะ ลองกินยำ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  ไม่ค่อยเห่อเลย อ่ะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ซื้อมาแล้วเนาะ อ่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนเอ้ย ไม่ ฉันจะไม่เป็นทาสแมว